จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่บ้านสิพามาถ่ายบรรยากาศ อยู่ทุ่งนานะจ๊ะตอนเช้าเช้าหกโมงเช้าจ้า พ่อบ้านเราเสียอีหยังแต่เช้าแท้เนาะบัดนี้เนาะ เราก็สิเอารถคุณย่าเฮ็ดหยังแต่เช้าแท้บัดนี้ เอาเอาต้นกล้วยข่อยหัก <laughs> โอ้ยเราสิอั่น สะดินลงเฮ็ดหม้องปลูกผักพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสเนาะค่ะเนาะ วันพฤหัสบดี สมัยทุกมื้อนี่สำบายคักเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ได้เอาบักจกก่นเดะ บักจกก็โอ้ย <laughs> เอาออกโลดต้นกล้วยน่ะมันอันอันนี้แล้วตึงแล้ว หลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วแล้วก็สิ ก็สิอันอันนี้กับรถละเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดนี้กับไร่กับรถละบัดนี้ เฮ็ดหม้องปลูกผักแล้วแล้วเราก็ได้ขึ้นมาไถไร่เนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องพ่อบ้านก็ได้ ก็ได้ผานสามมาลงเนาะค่ะ หญ้าอิหยังมากระดอกกระแดแท้พ่อแม่พี่น้องหญ้าคอมแหมค่ะ ดินก็ซุ่มอยู่เนาะจ้าเนาะ เพราะว่าปีนี้ฝนดีพ่อแม่พี่น้อง ฝนฝนหนีหล่าแหมจ้า แล้วก็ได้มาล้มหญ้าไว้เนาะค่ะเนาะ ผานสาม เตรียมไว้ถ้าปลูกอ้อยพ่อแม่พี่น้อง แล้วจากข้าวจากนาแล้วก็สิแม่นขึ้นป่า อ้อยป่า มันเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ชาวไร่เรา แต่ว่าพวกเราครอบครัวอีสานนอนนาบ่มีมันดอกค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ปลูกมันเนาะค่ะเนาะ โอ้ยป่าอิหยังมาหกคักแท้ <laughs> ป่าหญ้าคอม <laughs> ลงผานสามดินก็นวลนวลพ่อแม่พี่น้อง ดินก็เป็นตาอ้อยงามอยู่ มื้อนี้อากาศก็ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่หนาวคักไหมค่ะ บ่หนาวบ่ร้อนพ่อแม่พี่น้องก็อากาศพอดีเลยค่ะมื้อนี้ มื้อวานกับมื้อนี้อากาศพอดีเนาะค่ะเนาะ ตอนกลางคืนก็สิบ่หนาวคัก สู้เด้อจ้าเด้อชาวไร่เรา บ่เฮ็ดก็บ่มีแนวหาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ รถเลาเป็นหยังล่ะ คือจอด สลักหลุดติ ขึ้นแล้ว หญ้าแห้งเป็นตาหน่ายพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่หลายดอกค่ะ ประมาณ ประมาณสองไร่ล่ะค่ะ อยู่ อยู่ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ อยู่นาตะของนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง หม้องละเล็กละน้อยเนาะค่ะ รถเก่าแต่แรงค่ะ <laughs> รถคุณย่า <laughs> รถคุณย่าเฒ่า โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันก้อนหินมีแต่ก้อนดินมีแต่ก้อนใหญ่ๆ <laughs> แม่บ้านย่างแม่บ้านตกหลุมกล้องก็สิสะเทือนเนาะค่ะเนาะ <laughs> ดินมีแต่ก้อนใหญ่ๆเนาะค่ะ หญ้าอิหยังมาแห้งคักแท้พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยก็สิไถไว้ให้ฝนมาห้ำพู้นล่ะเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นแห้งๆอยู่เนาะค่ะเนาะ แม่บ้านก็ล่ามควายไว้กินหญ้าอยู่พุ่นค่ะ แม่บ้านลงมาข้างล่างเด้อค่ะนี่พ่อแม่พี่น้องเถียงอยู่ไกลเติบอยู่จ้ะ เด็กน้อยขึ้นไปท่าหน้ายางเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กันคุณครูเพิ่นพาเพื่อนเพื่อนเพิ่นไปไปแข่งขันเนาะค่ะ ก็เลยหยุดโรงเรียนให้เด็กๆก็เลยได้ซอยเวียกงานแม่พ่อ แม่บ้านก็สิขึ้นไปเบิ่งควายพ่อแม่พี่น้อง ก็แม่บ้านก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะหลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็สิขึ้นไร่ขึ้นภูล่ะค่ะบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง แม่พวกเราครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อพวกเราครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่บ้านก็สิได้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคน สุขๆหมานๆเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย